ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็ เข้าอยู่เด้อพี่น้อง เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ด ครับชุดเต็มเพิ่นก็ห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสาม ครับ เพิ่นเน้นให้หาหนึ่งหาสอง เจ็ดสองเจ็ดสาม เข้าหนึ่งหาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับนะครับ ตัวเน้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดกลับตัวไว้ก็ไดีโชคหมานกันอยู่เนาะพี่น้อง กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ศูนย์กับสอง ครับ ชุดวินเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ หกเจ็ดแปดได้พี่น้องนะ <laughs> ว่าเตรียมเขียน ครับจับคู่พี่น้อง <coughs> ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ สอง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ กันนะพี่น้องเด้อ ครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อห้าหนึ่งเลขออกหนึ่งห้า ครับฉะนั้นแล้วงวดนี้ก็จะลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเนาะ ครับ ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสอง ครับชุดเต็มกับศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองหกสองเจ็ดสองแปดนะพี่น้องเนาะ เอาศูนย์แปดสองแปดมักเฮาก็เอานำก็ได้ นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม